เป็นธรรมเนียมของบรรดาสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลนะครับที่ช่วงสิ้นปีแบบนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งฉายาให้กับรัฐบาลแล้วก็ฉายาให้กับคณะรัฐมนตรีเนี่ยทุกปีครับโดยปีนี้ครับฉายาล่าสุดของรัฐบาลคุณผู้ชมครับฉายาปีนี้ของรัฐบาลก็คือหน้ากากคนดีส่วนท่านนายกครับได้รับฉายาแปดเปื้อนก็เลยทำให้ท่านนายกวันนี้มีท่าทีแบบนี้ครับ
ท่านนายกคะตกลงจะไปสมัคร
ท่านนายกจะไปสมัครสมาชิกพรรควันไหนคะวันที่ยี่สิบเก้าไหมคะท่านนายก
ขอบคุณฉายาสื่อนะขอบคุณมาก
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉายา
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉายา
ฉายารัฐบาลหน้ากากคนดีท่านนายกรู้สึกยังไงคะ
แล้วฉายานายกแปดเปื้อนนะคะ
ไม่สนใจ
เป็นประเพณีค่ะนายก
ประเพณีบ้าๆบอๆงี้
ท่านนายกจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเมื่อไหร่คะวันก่อนปีใหม่ไหมคะท่านนายกนายกเงินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่รู้ ทราบ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ มีท่าทีแบบนี้นี่บรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่าทีของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีหลังจากที่สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลตั้งฉายาให้กับรัฐบาลแล้วก็ตั้งฉายาให้กับรัฐมนตรีประจำปีนี้นะครับก็อย่างที่ได้ยินนะครับที่ท่านนายกก็พูดช่วงหนึ่งบอกว่าประเพณีบ้าๆบอๆนะฮะบอกอย่างนี้ไม่มีนะฮะ สำหรับรัฐบาลปีนี้เนี่ยได้รับฉายาว่าหน้ากากคนดีครับเนื่องจากว่าปีนี้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยที่สำคัญเนี่ยรัฐบาลพยายามสร้างภาพจำว่าเป็นคนดีดำเนินงานทุกอย่างเพื่อประชาชนแต่หลายนโยบายกลับสวนทางโดยเฉพาะเรื่องกัญชาที่สุดท้ายดูเหมือนว่าจะคุมเรื่องผลกระทบไม่อยู่ฮะ ส่วนฉายาของ รายบุคคลนะฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปีนี้ก็ได้ฉายาแปดเปื้อนนี่ฮะก็สืบเนื่องมาจากปมของการดำรงตำแหน่งนายกครบแปดปีเนี่ยแหละครับพลเอกประยุทธ์ถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยนะครับที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้จะเพียงแค่สามสิบแปดวันก็ตามแต่ว่าทำให้สังคมนั้นเคลือบแคลงสงสัยเรื่องของความชอบธรรมในการนั่งเก้าอี้นายกครับส่วนวาทะแห่งปีครับก็คือวาทะที่ว่าเกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้
ผมเกลียดไม่เกลียดช่างคุณอ่ะ นะ เพราะผมไม่รู้อยู่แล้ว
เนี่ยแหละครับวาทะแห่งปีประโยคนี้วาทะนี้ท่านนายกเนี่ยพูดระหว่างการเป็นประธานเปิดการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรหรือว่าวปอรุ่นที่หกสิบห้านะครับเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาในหัวข้อบทบาทของภาครัฐเอกชนและการเมืองในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ส่วนอีกคนหนึ่งที่แหมไม่พูดถึงคงไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือท่านนี้ครับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับที่ปีนี้ท่านได้รับฉายาว่ารองนายกฮะ ลองแต่ว่าเป็นลองแบบไม่ใช่รอเรือนะครับเป็นลองลอลิงนะครับ ก็มาจากการที่ได้ลองเป็นนายกแทนพลเอกประยุทธ์ระหว่างที่ศาลมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะฮะจากรองนายกก็เลยกลายเป็นรองนายกลอลิง ตอนนั้นก็จะเห็นภาพของพลเอกประวิตรเนี่ยลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับถึงขั้นเปลี่ยนลุคใส่กางเกงยีนก็มีนะครับและที่สำคัญเดินเหินสะดวกครับไม่ต้องมีคนพยุงนะฮะแล้วก็มีวรรคทองออกมาว่าใช้ใจบันดาลแรงแต่สุดท้ายเนี่ยครับก็ได้แค่ลองเป็นนายกเท่านั้นนะฮะก็สามสิบแปดวันหลังจากนั้นก็พลเอกประยุทธ์ก็กลับมาดำรงตำแหน่งต่อนะครับ ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับได้ฉายาภูมิใจดูดพูดแล้วดอยฮะ อันนี้ก็มาจากสโลแกนของพรรคครับที่พูดแล้วทำแต่ว่าสื่อเนี่ยแซวกันว่าแต่ทำแล้วสำเร็จหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็สืบเนื่องมาจากนโยบายสำคัญกัญชาเสรีนี่แหละฮะที่กฎหมายยังคงค้างอยู่นะฮะเรียกว่าค้างเติ่งติดดอยอยู่ครับบางส่วนเนี่ยก็มองว่าไปสร้างผลกระทบให้กับเด็กๆและเยาวชนให้สามารถเข้าถึงกัญชาได้ง่ายนะฮะจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจนเท่าไหร่ส่วนฉายาของรัฐมนตรีท่านอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นคุณสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับก็ได้ฉายารมตแรงลิ้น คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ได้รับฉายาวันทองสองปอฮะ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้รับฉายา power blank นะฮะ แต่ว่าเป็น บี แอล เอ เอ็น เค นะครับ blank นะฮะแล้วก็นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้รับฉายาว่าประกันรายได้ฮะ ไม่ใช่รายได้เนี่ยแต่เป็นประกันรายได้ฮะนี่ฮะก็ถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะฮะทางการเมืองที่ ก็เป็นประจำทุกปีครับมีการตั้งฉายาแบบนี้ให้กับรัฐบาลแล้วก็บุคคลใน คณะรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวคงจะมีบุคคลอื่นๆนะฮะก็ที่อยู่ในแวดวงของการเมืองออกมาก็จะมีการตั้งฉายากันแบบนี้อีกนะครับ